เปา
มาตีขาไป
เยอะเยอะ
เยอะไม่ได้
โอ้ออกเป็นรูเลย อ๋อ
ไปเอาดีกว่า
Banyak pun ni. Kalau kabel kat. บักอ๋อ เยอะ อย่างวะ บ่นอะไรแต่เช้าเลย ไปไหนใครก็รู้จักอะ <laughs> โลโก้โลโก้ อยู่โลโก้ไปเลยนะทักทายกันได้นะครับไปเจอตรงไหนก็ ส่วนมากก็ขี่คันนี้ทำงานนะครับ อู้ ที่นอน ที่นอนรถไถ เฮ้ยเชฟ
หัวเทียนทำไมมันมีหัวเทียนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ก็ต้องมีหัวเทียนเดี๋ยวไว้จุดระเบิด
ถ้าต้องมีหัวเทียนจ่ายไฟมึงไม่จ่ายไฟมึงจะติดเหรอ โอ้อันนี้ก็ มีลานเปล่าๆไว้เนี่ย
นี่ก็มีลานเปล่า
หัวเสือไง
ๆอ๋อ บอยกอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเชฟ
สวัสดียามเช้าครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อ่า ผัดไอเจมส์ไปไหนวะ
ไอ้เกมตายยังอ่ะ
ผัดกะหล่ำใส่หมูครับผม
ใส่ใส่กัญชาไหมใส่กัญชาไปหน่อยไหม
ใส่วัชพืชไปนิดนึงครับผม
ใส่ใบชะพืชไปนิดนึง
จะได้อารมณ์ดีครับผมขับรถจะได้ไม่ใจร้อนครับผม
อารมณ์ดี ขับรถไม่ใจร้อนทำเพลิน
มันกินทุกวันเลยเหรอ
อืม
ไม่รู้
รถติดเผาคงเผาคาดนั่งยิ้มลูกพี่ด่าลำยิ้ม
แต่แล้วมันซึมทั้งวันเหมือนกันนะ
ช่ำอารมณ์ดีนะฮะ
อารมณ์ดีครับผม
อารมณ์ดีรีดม
รถไถวันนี้ก็เดี๋ยววิ่งไปตกบ่อขี้เลก็นั่งอารมณ์ดีลูกพี่โดโทรมาด่านั่งอารมณ์ดีโดนวัชพืชไปหน่อย
ไม่มีแล้ว
ไอ้เมีย
เฮ้ยวันนี้สบายแล้ว
เออ สบายอ๋อ
ไฟเขียว
อีสานเขียวครับวัยรุ่นวัยรุ่นอีสานเขียวไม่ใช่วัยรุ่นพลังใบนะครับผม
สารเขียว
วัยรุ่นอีสานเขียว อ้าเฮ้ย
อ่า
จะไงอ่ะ
ชงันเนี่ยชงันเนี่ย
<laughs>
ชงันเนี่ย
บอลคุยเหรอ